เพราะเหตุใดถึงเลือกใช้บริการรับสร้างบ้านของทางบริษัท Landy Home อะคะ
พี่ได้ยินแบรนด์นี้มาพอสมควรแล้วล่ะ แล้วก็เกิดความมั่นใจที่จะใช้บริการกับบริษัทเนี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ คือน้องสาวพี่อ่ะเขาก็ใช้กับบริษัท Landy Home มาอยู่แล้ว เขาก็เคยพูดว่า ไม่มีปัญหาอะไร พี่ก็เลยสบายใจแล้วก็วางใจที่จะใช้กับ บริษัท Landy Home ค่ะ
แล้วหลังจากงานก่อสร้างของเราเสร็จแล้วอะค่ะ ลูกค้ารู้สึกสบายใจไหมคะจากการได้ใช้บริการของเราแล้วได้ใช้บริการจริง
คือก็โอเคนะ ถ้าจะตอบว่า yes หรือ no พี่ตอบ yes ดีกว่า
อืม
สบายใจมาก เพราะว่าเคยรู้มาอยู่แล้วว่าคนสร้างบ้านน่ะเขาก็จะมีปัญหากับช่างก็คือช่างหนีงานอย่างเงี้ย แต่ว่าพี่ใช้แลนดี้ก็เพราะเหตุผลนี้แหละ เพื่อความสบายใจของตัวเอง แล้วก็งานคุณภาพ
อืม
แล้ววิศวกรของเราอะคะทำงานเป็นยังไงบ้างคะ
คือโดยมวลรวมแล้วน้องเป็นคนที่แบบว่าพยายามจะทำอะไรให้มันรวดเร็วอ่ะตามใจลูกค้าให้แบบให้มันเร็วที่สุดอ่ะถ้าพูดถึงความมีน้ำใจหรืออะไรของทางวิศวกรอ่ะน้องเขาก็พยายามอ่ะที่จะทำให้ลูกค้า บางครั้งมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจอ่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ซีเรียส
แต่มันก็ แล้วเวลาเรื่องการติดตามงานต่างๆวิศวกรเขาช่วยติดตามงานให้ดีไหมคะ
ก็ค่อนข้างดีนะ
ใน part ของงานขายก็อธิบายรายละเอียดได้ชัดเจนไหมคะ
งานขายก็โอเคครับชัดเจนดีครับผม
ก็ในส่วนของ part ก่อสร้าง ซึ่งเราก็จะมีทางวิศวกรควบคุมหน้างาน ลูกค้าเข้ามาตรวจงานเจอวิศวกรตลอดไหมคะ
เจอครับเข้ามาทุกวันอังคารกับวันศุกร์อะฮะ
ก็คือเข้ามาดูแลตลอด
สม่ำเสมอเลยแหละ
มาทุกครั้ง
แล้วกิริยามารยาทที่เขา
โอ้ดีครับ
ดีดี
ดีมากเลยน้องน่ารักมาก
ค่ะแล้วทำไมถึงเลือกสร้างบ้านแบบบ้านหลังนี้ค่ะแคนดิ
เออตารางเมตรมันเหมาะสมกับความต้องการแล้วก็ไม่เกิน budget จนเกินไปครับผม
ได้ทราบมาว่าก่อนหน้านี้จะไปใช้อีกแบรนด์หนึ่งซึ่งราคาสูง
อ่า ใช่ครับก็พื้นที่ตารางเมตรอันนั้นมันจะน้อยกว่าด้วยครับที่นี่มันก็พอดูแล้วก็เออได้ตารางเมตรเยอะราคาก็เหมาะสม
ก็
ภาพรวมในงานผลงานออกมาก็โอเคใช่ไหมคะ
โอเค
ครับ
แล้วอยากให้ลูกค้าค่ะฝากถึงเพื่อนๆที่ต้องการกำลังจะสร้างบ้านอยากให้ดูจากอะไรบ้างคะถึงจะได้บ้านที่สวยๆและประสบความสำเร็จแบบที่
สำหรับตัวพี่นะ เราก็ต้องเลือกแบรนด์ที่มีชื่อเสียง แล้วก็จะได้สบายใจในการที่ใช้บริการ
ของผมว่าเวลาผมดูจะเลขนิติบุคคลก็ search เข้าไปนะแล้วก็ดูงบการเงินเขาว่ามีความน่าเชื่อถือขนาดไหนถ้าเป็นบริษัทใหญ่มีกำไรสุทธิตลอดหลายปีผมก็มั่นใจเลยครับ
อย่างแม่ก็ดูแค่ว่าไว้ใจได้แล้วก็ มีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย